มาครับวันนี้ก็จะมาวิจัยน้อง A ยี่สิบสี่ กับระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ศิลปินภูไทครับหลังจากที่ออกงานมาก็น่าจะ สามสิบถึงสี่สิบ งานแล้วครับผมตอนนี้ครับผมครับตามที่ไปฟังหน้างานก็ตามโจทย์ที่ผมได้มาจากปีก่อน ปีก่อนเนี่ยผมได้โจทย์มาเยอะนะครับผมครับคือต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยเจอปัญหาสรุปปัญหาแล้วก็มาทำเลยผมเป็นคนอย่างนั้นครับผมครับพอไปเจอโจทย์ปีก่อนมาปุ๊บปีเนี้ยผมก็เลยมีการแก้โจทย์หลายอย่างแล้วครับแก้โจทย์อย่างบนระบบเสียงครับเพราะว่าพื้นที่การฟังหน้าเวทีเนี่ยถือว่าเยอะมากครับแล้วก็เสียงเราเนี่ย ต้องควบคุมให้ได้ ทั้งมิติทุกจุดของเสียงนั่นเองครับผมครับโดยปีก่อนเนี่ยในการเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยอาจจะมีหลุมอากาศอยู่นิดหน่อยครับผมหลุมอากาศเนี่ย เป็นตัวที่ผมไม่ชอบมากครับผมครับเวลาคนที่ฟังไม่เป็นเนี่ยอาจจะไม่คิดมากแต่ผมฟังเป็นเนี่ย ผมจะเดินจากเวทีอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาฟังที่ฝั่งหนึ่งครับเพื่อ ในการวิเคราะห์เสียงว่ามันเกิดหลุมอากาศตรงไหนครับผมครับทีเนี้ยตัวเนี้ยผมก็เลยมาวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบตู้ใหม่เพื่อให้เสียงเนี่ยแต่ละจุดเนี่ย ให้เหมือนกันมากที่สุดถึงแม้จะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอแค่สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับตัวเนี้ยผมก็เลยทำมาตอบโจทย์ในงานแบบนี้ครับผมครับแล้วผมทำอะไรเพิ่มบ้างมาชมกันในตู้ก่อนว่าผมมีอะไรบ้างครับ เนี่ยตัวเนี้ย คือตู้ของผมที่ออกมาออกแบบมาสำหรับตัว A ยี่สิบสี่ ของเราครับผมครับมาทีนี้ก็ ตู้ตัวเนี้ยเป็นการคำนวณที่ยากมากนะครับเพราะหนึ่งละตอนแรกผมก็อยากได้ตัว mid low อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย mid low ตรงนี้สองฝั่งทีนี้ mid low ตรงเนี้ยข้อเสียคืออะไรครับหน้าเปิดมันไม่พุ่งมันไม่ชนหน้าสังเกตใครฟังตู้ไปเนี้ยตี snare เนี่ยชนหน้าปุ๊บปุ๊บเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นจะส่งมาแต่ถ้าหน้าเปิดเนี่ย ข้อดีมันก็คือ ดังดีกระจายมุมแต่ความแรงการส่งไปหาคนเนี่ยมันจะน้อยผมก็เลยทำเป็น horn load เนี่ย horn load เนี่ยทำให้ลำโพงอยู่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับลำโพงอยู่อย่างเงี้ย ทำไมลำโพงต้องอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งแหละครับผมต้องการให้มันมี horn load ในช่อง mid low ต่อมาทำไมถึงเอียงลำโพงเยอะขนาดนี้หลายคนก็ถามครับ นี่ครับผมอยากให้จุดศูนย์กลางของดอกเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยครับนี่ครับ เพื่อตัดความถี่ที่เราต้องการนั่นเองครับถ้าลำโพงสองดอกนี้ไม่เฟดกันเนี่ย mid low จะเดินทางเป็นวงกลมอัตโนมัติ โดยที่ดอกอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับมันก็ชิดหลายอย่างดอกอยู่ข้างในจริงแต่ mid low มันเดินทางสไตล์แบบเป็นวงกลมครับเนี่ยก็จะวงกลมอย่างนี้ครับผมออกข้างนี้ครับเป็นวงกลมมาอย่างนี้นี่สไตล์ของ mid low ครับผมครับเนี่ยจุดประเด็นของ mid low เป็นความถี่ที่สำคัญมากทั้งด้านระบบเสียงนะครับผมครับเพราะว่า mid low เนี่ย ควบคุมทั้ง snare เสียงคนหนาๆเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะครับผมครับทีนี้ mid low มีมากก็ไม่ดีมีน้อยก็ไม่ดีมีมากคืออะไรครับไปกวนบนเวทีครับตู้ใบเนี้ย ผมเลยออกแบบมาอีกคือไม่ให้มันออกหลังครับโดยมีการซับฝาหลังถือว่าเยอะมากเพื่อต้องการเนี่ยไม่ให้เสียงเนี่ยไปกวนบนเวทีนะครับ mid low ก็ถือว่าอีกหนึ่งโจทย์ที่ผมพัฒนามาต่อมาครับ mid เนี่ยถามว่ามันสำคัญไหมบอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้กว่า mid low เพราะว่าในหมอลำเนี่ยโอ้โหครับใช้ทุกความถี่จริงๆนะครับผมครับเป่า แซกมาแต่ละครั้งเนี่ยบอกเลยครับผมครับเสียงโครงแซกเนี่ยต้องแข่งกันไปงี้เลยนะครับเนี่ยแข่งกันไปงี้เลย ผมจำเป็นก็เลยเอา mid สิบนิ้วเข้ามาแล้วทุกคนถามว่าทำไมไม่เอาสองนิ้วเหมือนกันเอาได้แต่ผมต้องการความชัดของเสียงครับเห็นไหมไปฟังระเบียบเนี่ยขนาดเสียงกลืนน้ำลายยังได้ยินเพราะว่าสิบนิ้วตัวเนี้ยทำงานได้ดีมากในความถี่ที่ บางๆน้อยๆเนี่ยสิบนิ้วถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากแล้วทำไมไม่เอาแปดนิ้วหกนิ้ว แปดนิ้วหกนิ้วห้านิ้วเนี่ยถามว่าใส่ตัวนี้ได้ไหมได้แต่ความดังไม่พอครับผมครับผมต้องการความดังที่มาสารออกมาจากสิบนิ้วเหมือนกันครับผมครับทีนี้สิบนิ้วเนี่ยคือมุมกระจายที่ผมคำนวณไว้ตอนแรกคือตู้ใบแรกตัวเนี้ยมันยังไม่พอครับเห็นไหมครับสิบนิ้วใบจริงเนี่ย ผมมีการเอียงดอกเอียงนี้อีกครับนี่เอียงนี่เพื่อเพิ่มมุมกระจายของมันอีกจากตอนแรกเนี่ยมุมกระจายแค่อยู่ประมาณสามสิบห้าองศาครับทีเนี้ยผมเอียงนี่สี่สิบห้าองศาเลยครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้มุมกระจายครับมันไปหน้าเวทีเยอะมากขึ้นครับผมครับนี่ครับคือจุดประเด็นของตู้ใบเนี้ยทีนี้ทางด้านเสียงแหลมเนี่ย เสียงแหลมก็ถือว่าเป็นหนึ่งโจทย์ที่ผมทำยากมากเป็นปากเดียวกันยาวอย่างนี้ครับทุกคนรู้ไหมครับผมเติบเติบนะเอาโอ้โหงานศิลป์เชื่อผมครับ เสียงแหลมเนี่ยทำไมปากเดียวกันยาวเนี่ยข้อดีมันคืออะไรครับ ข้อดีก็คือคือพวกจุดเฟดเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าหนึ่งละตูดแหลมเนี่ย ผมต่อกันทุกจุดครับในการเดินการเล่นเนี่ยของเสียงถือว่าดีมากครับผมในการทำงานครับผมครับแล้วก็ใบบนสุดใบบนสุดเนี่ยครับใบบนสุดของตู้ระเบียบเนี่ยใบบนสุดเนี่ยใบนี้ครับผมครับเนี่ยใบเนี้ยเสียงแหลมจะบีบมุมแคบเข้ามาอีกครับบีบมุมแคบเข้ามาอีกนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่ม ความไกลของมันนั่นเองครับผมเนี่ยสำคัญมากนะครับผมสำหรับโซนนี้ครับผมครับหน้าเวทีเนี่ยก็มีการแบ่งโซนโดยชัดเจนนะครับผมครับเพราะว่าผมต้องการให้โซนของมันเนี่ยเจาะทุกพื้นที่อย่างใบใบบนเนี่ยเนี่ยใบบนที่ผมตั้งใจครับก็คือนู่นครับโอ้มือ mix อยู่ไหนอะใบบนเนี่ยตกหลังมือ mix เอาง่ายใบบนเนี่ย จะตกหลังมือ mix เลยครับผมครับเนี่ยเพื่อให้คนประมาณหลัง mix ประมาณร้อยเมตรเนี่ยจะได้ยินตู้ใบนี้ ทีนี้ สองใบเนี่ยเป็นโจทย์ที่สำคัญมากนะครับสองใบเนี่ยโจทย์หลักเลยนะครับเพราะว่าสองใบเนี่ย จะเป็นตัว control อยู่หน้า mix ทั้งหมดใบเนี่ยผมก็จะมามาตกโซนนี้ครับผมครับใบล่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นโซนที่สำคัญแล้วก็เป็นโซนที่อันตรายมากทำไมผมจะว่างั้นครับเพราะว่าใบล่างเนี่ย ผมจะกินโซนนี้แหละครับเนี่ยโซนนี้เป็นหลักเลยนะครับเนี่ยโซนนี้เป็นหลักคือใบล่างจะกินโซนนี้เป็นหลักเลยนะครับเนี่ยโซนเนี้ยใบล่างควบคุมทั้งหมด แล้วทำไมผมถึงว่าโจทย์หลักตู้เนี่ยจะอยู่เสมอกับเวทีนะครับอยู่หลังเวทีแล้วก็ได้คนร้องอยู่หน้าเวทีอย่างนี้นะครับเนี่ยคนร้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับคนร้องอยู่ตรงนี้ดูตู้ครับตู้อยู่หลังเวทีใบล่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่หนักมากเพราะว่าหนึ่งละถ้าเราเอียงเยอะ ก็จะเข้าเวทีถ้าเราเอียงน้อยไม่พอคนหน้าเวทีอีกเพราะคนหน้าเวทีเนี่ยต้องการฟังเสียงพีถ้าส่วนใหญ่นั่นเองครับผมครับทีนี้ในการแก้ปัญหานี้คืออะไรครับผมจะมีลำโพงครับนี่ลำโพงลำโพงอยู่ข้างล่างเนี่ยอีกสองดอกนะครับผมครับหลายคนที่ไปยืนหน้าตู้มุมเนี่ยเสียงกลางเนี่ยจะเบาที่บอกครับมันจะเบาเพราะว่าตรงเนี้ยผมไม่ต้องการให้มันกัดหูครับเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย ผมไม่ต้องการให้มันกัดหูครับบางคนก็ไปยืนถ่ายคลิปตรงเนี้ยทำไมเสียงกลางดังอย่างนี้เห็นไหมครับเพราะว่าหนึ่งละทุกคนต้องเข้าใจว่า โทรศัพท์เราถ่ายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเบสเข้าก่อนนะครับเสียงกลางมาทีหลังนะครับทำให้โทรศัพท์รู้สึกผ้าไม่ว่าเป็นโทรศัพท์ละหูเราก็เหมือนกันครับคืออยู่หน้าตู้เบสแล้วเนี่ยเบสสั่นหนูตึ๊กตึ๊กแล้วเนี่ยเสียงกลางก็มาไม่ทันได้อาจให้ฟังเสียงกลางจะน้อยลงนั่นเองครับผมครับแล้วทีเนี้ยลำโพงสองดอกเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยผมก็ช่วยมาเคลียร์เสียงตรงหน้าเวทีเนี่ยให้มันสมดุลมากที่สุดครับเนี่ยตรงนี้ครับก็ได้ยินเสียงกลางชัดปกติเหมือนเดิมเห็นไหมครับก็ทุกอย่างก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันไปครับในระบบเสียงทีนี้ตู้สี่ใบเนี่ยครับนี่สี่ใบเนี่ยครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญที่ออกแบบมาใส่กับ หมอลำใหญ่โดยเฉพาะเพราะว่าอะไรครับจุดโซนเนี่ย เนี่ยโซนตรงนี้ครับผมครับ ถ้าวันไหนที่เปิดแรงไปผมว่าครับเปิดแรงเนี่ย เสียง พี เอ ซ้ายขวาครับนี่เข้าถึงแน่นอนครับไม่ว่าเป็นเบสก็เข้าถึงครับ กลางก็เข้าถึงแต่ทีเนี้ยงานไหนที่โดนจำกัดเสียงละเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับผมครับตรงเนี้ยที่เจอมาตลอดก็คือหน้าเวทีไม่ได้ยินเพราะว่าโดนจำกัดเสียงเยอะมากพอสมควรทำให้เสียงสองข้างไม่ถึงตรงเนี้ย ผมก็เลยมี Headshot ขึ้นมาครับ Headshot ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างครับโอ้โหครับ Headshot ตัวนี้ก็สิบแปดนิ้วหนึ่ง สิบนิ้วสิบนิ้วแหลมอยู่กลางครับผมครับก็คล้ายๆนกฮูกครับผมครับตัวเนี้ยผมมีทั้งเบสสิบแปดนิ้วกลางสิบนิ้วแล้วก็แหลมอีกสองตูดในหนึ่งตู้คือคอมเป็นสี่นะครับผมครับทำไมผมถึงเรียกสิบนิ้วแล้วก็คอมเป็นสี่ สิบนิ้วเนี่ย ก็ได้ในเรื่องความชัดเพราะว่าตู้ใบเนี้ยเปิดไม่แรงครับเปิดเบานะครับเพราะว่าจะเคลียร์พื้นที่แค่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ เมตรบริเวณนั้นเฉยๆครับผมครับเบสก็เปิดมาแรงครับเบสเนี่ยก็ช่วยมาเติมทางด้านข้างหน้าให้มีมิติมากขึ้นครับให้คนนั่งฟังข้างหน้าเนี่ย ไม่ต้องได้ยินเสียงกลางครับมีเบสมาด้วยอุ่นมาด้วยก็ mid low ก็เริ่มหนาขึ้นนั่นเองครับผมครับแล้วก็ดึงวงครับศิลปินภูไทครับ อันนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งวงที่ให้บริษัทเอกซาวด์ออกแบบให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านรถตู้ลำโพงรถจออะไรครับระบบไฟทั้งหมดเราแบบให้ทั้งหมดครับวงนี้ก็ถือว่าดึงอย่างที่เราฟังครับคือเอาง่ายสองวงเนี่ยหลายคนอยากจะสับสนครับคือโทนเสียงจะไม่เหมือนกันนะครับผมจุดเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าคน mix ไม่เหมือนกันนั่นเองครับ คือโทนแต่ละโทนเนี่ยจะไม่เหมือนกันถึงตู้ผมเนี่ยจะจูนในรูปแบบเดียวกันครับแต่คนปรับคัดสรรออกมาเนี่ยก็คนละรูปแบบครับผมครับก่อนผมจะทำให้วงไหนเนี่ย ผมไปฟังก่อนว่าเขาชอบโทนไหนเห็นไหมครับชอบโทนไหนปุ๊บผมก็จะทำ preset ให้ตรงกับโทนของวงเขา อย่างศิลปินภูไทเนี่ยชอบโทนเนี่ยผมก็ไปไล่ฟังก่อนที่จะก่อนจะเปลี่ยนระบบก็ไปไล่ฟังดูว่าเขาชอบโทนไหนผมก็จูนโทนที่เขาต้องการเห็นไหมครับพอส่งงานปุ๊บก็คือครบสมบูรณ์ทุกอย่างครับผมครับนี่แหละคือสำคัญมากเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมต้องการให้เกิดจากระบบเลยลูกค้าไม่ต้องไป boost ในมุงใน mix เพิ่มครับผมครับในระบบต้องมีการเติมเต็มทุกอย่างครับผมสำหรับระบบศิลปินภูไทครับผมจากที่ฟังมาก็จะประมาณนี้และแล้วอีกหนึ่งอย่างผมลืมบอกคือระบบ เอ เอฟ อาร์ ที่ผมใส่ในตู้เนี่ยถือว่าตอบสนองความถี่ดีมากครับผมครับคือทำไมผมถึงว่าตอบสนองความถี่ดีครับทุกคนเคยเดินฟังครับสมมติว่าฟังตรงกลางนะครับทุกคนเคยเดินมาฝั่งนี้ครับเดินมาเรื่อยมาเรื่อยครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมตู้ฝั่งนี้ไม่มาฝั่งนี้ คือฟังเนี่ยเหมือนได้ยินตู้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วก็มีความ linear เยอะมากครับผมครับ หรือว่าเดินมาฝั่งเนี้ย จะได้ยินตู้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยครับผมฝั่งเนี้ย จะไม่ไป fade ฝั่งนี้เลยเนี่ยคือข้อดีของตู้ใบนี้อีกหนึ่งอย่างเพราะว่าหนึ่งแหละผมออกแบบมาไม่ให้ออกหลังเกินไปไม่ให้กวนเวทีเกินไปครับผมครับทำให้การ mix การ control ของ mix ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมครับมานี้ที่ผมไปสรุปงานมาครับผมครับก็ใครที่ไปฟังก็คอมเมนต์ด้วยว่าต้องการเพิ่มตรงไหน ต้องการตรงไหนมันขาดตรงไหนมันหายครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไป support ระบบแล้วก็แก้ไขจุดที่มันขาดนั่นเองครับผม